สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ NextGen Ranger Wildtrak ค่ะ ขับ 2 Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 164,000 บาท แต่วันนี้น้องเป็นสีพิเศษนะคะ สีส้มราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 1,774,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะสำหรับ รถนะคะวันนี้อย่างที่แจ้งไปเป็นสีพิเศษนะคะ น้องเป็น Sedona Orange นะคะ ก็เป็นสีส้มแบบนี้เลย ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่มากับรุ่น Wildtrak นั่นเองสำหรับกระจังหน้านะคะ ตรงรังผึ้งเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงกรอบด้านนอกของกระจังเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลยค่ะ มีโลโก้ Ford นะคะมาให้แบบนี้รังผึ้งสามารถระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในการดีไซน์กระจังหน้านะคะ แล้วก็ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector ค่ะ จากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมีมาให้จากโรงงานเลย และเพิ่มเติมค่ะเสริมความโดดเด่นให้กับไฟหน้านะคะ ใส่ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานวันนี้นะคะทำเป็นสีเทากาไฟนั่นเองจะได้รับกันกับตัวกระจังหน้า พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะ ก็แจ้งได้เลยนะคะสำหรับกันชนหน้าค่ะกันชนหน้านะคะก็เป็นสีเทากาไฟเช่นกันค่ะ แล้วก็ชายกันชนเป็นสีเงิน รุ่นนี้มีตะขอลากจูงนะคะ คู่หน้ามาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยค่ะสำหรับไฟตัดหมอกค่ะเป็น LED นะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเก่งกี้พามาดูนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถค่ะด้านข้างตัวรถก็จะมีตัวคิ้วล้อสวยๆนะคะ มาให้อยู่แล้วเนาะจากโรงงานสำหรับ NextGen Ranger ทุกรุ่นเลย เป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วค่ะ สีดำผิวเป็นเปลือกส้มค่ะ แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมเลยนะคะ จากโรงงานที่มากับรุ่น Wildtrak ขนาดรอบวงของแม็กค่ะอยู่ที่ 18 นิ้ว แม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางเดิมจากโรงงาน 25565R18 ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ช่วงล่างเขาเป็นตัวโช้ค monotube นะคะและมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยสำหรับแก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ คีบระบายความร้อนในส่วนของกระจกมองข้าง สีเทากาไฟเช่นกันนะคะ บานใหญ่ๆทัศนวิสัยดีมากๆเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยค่ะ ความเข้มของฟิล์มค่ะ สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลยค่ะ ด้านบนราวหลังคารุ่น Wildtrak เป็นอุปกรณ์ที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ราวหลังคาก็เป็นสีเงินแบบนี้เลยสำหรับมือเปิดค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบตัว Smart Keyless ด้วย แล้วก็คันนี้ค่ะติดในส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นแบบฟิล์มใสเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง แล้วก็บันไดข้างค่ะ รุ่นนี้จะตัดด้วยชายบันไดเป็นสีเงินนะคะ พร้อมกับร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ แล้วก็ขยับมาที่ท้ายกระบะ เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ เป็น sport bar 2 ชั้น ด้านบนสีเทากาไฟ และตัดด้วยด้านข้างเป็นสีเงินสีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง มีบันไดเหยียบค่ะ ขึ้นท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะ แล้วก็เสริมความโดดเด่นไฟท้ายค่ะ ด้วยการใส่ตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ สีเดียวกับครอบไฟหน้านั่นแหละ ตัวนี้ก็สั่งทำนะคะทำสีเป็นสีเทากาไฟแบบนี้เลย สามารถแจ้งได้นะคะ ต้องการเป็นสีดำด้านหรือว่าสีเทากาไฟนั่นเองสำหรับฝาท้ายค่ะ รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นแบบ Easy Lift ค่ะ มีเหล็ก torsion bar นะคะ ช่วยผ่อนแรงค่ะ เปิดสบายเลยค่ะ เบาไม่หนักเลยเนาะกระบะ liner ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบบใหม่เป็นลอนเรียบนะคะ เวลานั่งไม่เจ็บก้นเลย มีช่องต่อไฟค่ะ ในส่วนของตรงนี้มี 12 โวลต์และ 230 โวลต์ค่ะ นี่ ฝาท้ายสวยๆค่ะ ที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วดูมีมิติมากๆเลยค่ะพี่ๆปั๊มคำว่า Ranger นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ Ford กล้องถอยหลังฝั่งใต้โลโก้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ค่ะสำหรับกันชนท้ายค่ะ ชายกันชนตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะที่ขายดีมากๆเลย สีจะจำหน่ายนะคะก็จะมีสีพิเศษนะคะ ก็จะมีสีส้มที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ สีเหลืองและสีขาวมุกนั่นเองราคาตัวรถบวกเพิ่ม 10,000 บาท แล้วก็สีปกตินะคะ ก็จะมีสีดำค่ะ สีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ พี่ๆท่านใดชอบสีไหนและชอบสำหรับรูปแบบการตกแต่งแบบไหนค่ะ แต่งมากแต่งน้อยต้องการลงรายละเอียดในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะ หรือตกแต่งแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ มีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว แน่นอนค่ะ ส่งมาให้เก่งกี้นะ ช่องทางการติดต่อขึ้นด้านล่างแล้ว เบอร์โทร ID Line ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ที่ช่อง Channel YouTube นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย